แค่เพราะเรื่องนี้โค้ชคังชี้สาเหตุที่ทําให้เป็นรองวอลเล์บอลหญิงไทยจนแพ้รวดจ,จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสําหรับการแข่งขันวอลเล์บอลรายการพิเศษออสตาซูเปอร์แมตที่เมืองฮว่าซองประเทศเกาหลีใต้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันเป็นทางด้านทัพนักตบลูกยางสาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะทีมรวมดาราเกาหลีใต้ไปได้ทั้งสองชุดไม่ว่าจะเป็นชุดดาวรุ่งและทีมชุดใหญ่ด้วยสกอร์3ถึงเซตเหมือนกัน แน่นอนงานนี้สื่อแดงสงพุ่งเป้าไปที่การทำหน้าที่ทังซองฮยองโคชสโมสรสุวรรณหุนไดฮิวสเตทที่เข้ามารับงานคุมทีมในอีเวนต์พิเศษนี้แต่กลับไม่สามารถพาทีมเก็บชัยได้เลยซึ่งในงานถแถลงข่าวหลังจบเกมนัดที่สองคุนสื่อแดงสงได้ออกมาเปิดใจว่าผมรู้สึกเสียใจที่เราไม่มีเวลาเตรียมตัวมากนะักถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวดีกว่านี้อีกหน่อยเกมก็คงจะดีขึ้นกว่านี้และนักกีฬาทุกคนคงมีส่วนร่วม กลับกันทีมไทยเตรียมตัวมาอย่างดีผมจึงรู้สึกได้ถึงความแตกต่างแม้มันจะเป็นการแข่งขันที่สนุกแต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เราไม่สามารถทำผลงานให้ดีได้พร้อมกันนี้โค้ดแดนสมยังได้เสนอให้มีการเลือกระยะเวลาจัดการแข่งขันออกไปหลังจากมองว่ามีเวลาเตรียมทีมไม่เพียงพอเนื่องจากการแข่งขันวอลเล์บอลลีกเพิ่งปิดฤดูกาลในวันที่8เมษายนที่ผ่านมาผมคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องดีกว่าถ้ารายการนี้จะจัดในช่วงปลายเดือนเมษายน หรือเดือนพฤษภาคมเนื่องจากบรรดาผู้เล่นคงจะมีความฟิตมากกว่านี้โค้ชวัย54ปีเปิดใจสำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงเย็นวันจันทร์ที่21เมษายนนี้เพื่อกลับมาเตรียมความพร้อมกันต่อสำหรับการแข่งขันเนชั่นลิกและชิงแชมป์โลกซึ่งเป็นรายการสำคัญของประเทศไทย